ขี้อ้อนนะ วันนี้เราจะมีขนมปังให้เจ้าขี้อ้อนนะจ๊ะ อ่ะ อ่ะ กินเป็นบ่ เอามาใกล้ๆ ท่านพี่ขาวมาแล้ว ท่านพี่ขาวมาแล้ว กินให้ไว ท่านพี่ขาวมาแล้ว อ่ะ พี่ขาวชอบกินขนมปัง น่ะ เคี้ยวมั่งตา เข้าปากกลืน เข้าปากกลืน ขี้อ้อนมันยังกินไม่ถึงไหนเลย <laughs> ฮะ ขี้อ้อนไม่กิน เจ้าขาวนะชอบกิน เห็นปะ เห็นปะ เนี่ย เนี่ย เจ้าขาว เธอเป็นหมาฝรั่งเหรอ ฮะ เคี้ยวมั่งจ้ะ เอาขี้อ้อน ขาวเนี่ย ไม่ให้ขี้อ้อนกินเลยเนี่ย เนี่ย เอาขาวอ่ะ เอาตก <laughs> ตกกระได เจ้าขาวตกกระได ขี้อ้อนกินแบบไม่เต็มใจอ่ะ ขี้อ้อนกินแบบไม่เต็มใจอ่ะ ดูสิ เอาขาว เอาขาว โอ้ย ขาวชอบกินขนมปังอะขาว เอาขี้อ้อน หมดแล้วโบเบ หมดแล้ว หมดแล้วอะขี้อ้อน หมดแล้ว โบเบ โบเบ <laughs> หมดแล้ว คิ้วไปโดนอะไรมาเนี่ย ไปโดนใครเขาข่วนมานะขี้อ้อน หืม ไหนแม่ดูคิ้วดิ คิ้วหนูไปโดนใครมานี่ โอ้ย ไปโดนใครเขางับมานี่ เจ็บปะดิ <laughs> ไปโดนใครเขาทำมานะลูก เจ็บเหรอ เอามันทิชชู่ มันจะคาบไปทำไมล่ะ <laughs> ดูดิ คิ้วขี้อ้อนแตกด้วยอ่ะ ไปโดนใครเขาทำมาล่ะลูก โอ้ย เป็นแผลนี่ อะ นี่นี่ คิ้วขี้อ้อนเป็นแผลนี่ อะ <laughs> ไปโดนใครก็หม่ำหม่ำมาละ เอาทิชชู่กินทำไมขี้อ้อน เอาออกมา เอาทิชชู่กินไปทำไม เอาออกมา โอ้ย <laughs> จะคาบไปให้ใครล่ะ ไม่ต้องเลยทิชชู่ฉัน ไม่ต้องเอามาแลก <laughs> มั่วดีแหละ